สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับ พี่น้องครับผมลุงธัชครับพบพี่น้องของเราในงวดวันที่สามตุลานะครับวันนี้ครับวันนี้ครับผมจะพามานำเสนอครับเป็นขนมลาวเย็นนี้พี่น้องครับมาลุ้นกันครับวันนี้จะเป็นงวดที่สามซึ่งสองงวดที่ผ่านมาผิดทั้งสองงวดครับมาดูงวดนี้ครับพี่น้องครับ มาดูงวดนี้ซึ่งจะเป็นงวดที่สามจะทำสถิติผิดสามงวดไหม ซึ่งตามที่จริงผมไม่เคยผิดเยอะขนาดนี้ครับถ้าตามที่ทำมา อ่ะมาดูครับ วันนี้ผมพาฟังคำเตือนเลยครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชพี่น้องครับ มาครับพี่น้องครับ สองงวดติดติดทำสถิติครับมันจะได้สามงวดติดไหมที่ผิดนะไม่ใช่ถูกไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยแต่เป็นเรื่องที่ โอ้โห มันจะกู่กลับไหมเนี่ยพี่น้องครับมาดูครับผมเข้าเรื่องเลยผมบอกแล้วนะ ว่าผมผิดมาสองงวด อ่ะซึ่งงวดนี้ผมมั่นใจว่ามันน่าจะกลับมาได้ไหมได้สักประตูหนึ่งไหม วันนี้ผมจะใช้ เป็นเลขโครงสร้างบนล่างนะครับผมจะใช้อย่างละสามตัว แต่ วันนี้มีทีเด็ดผมจะบอกตนงวดสุดท้าย อ่ะวิธีทำร้อยสิบหน่วยบนบวกเก้าเก้า อ่ะอันนี้ผมยังจะไม่เขียนนะครับ เอาสูตรนี้ก่อนนะครับ ร้อยสิบหน่วยบนก็คือร้อยสิบหน่วยบนบวกรหัสเก้าเก้าผมจะไม่เขียนใกล้ๆนะครับอย่างงวดนี้เก้าบวกห้าเป็นห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สองมาบวกเก้าได้หนึ่ง สอง สามเข้าสองตัวนี้ แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นหก หกมาบวกเก้าเป็นห้า หก เจ็ดเข้าห้า สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นแปด แปด เก้า ศูนย์เอองวดนี้ผิดครับ เก้า แปด เก้า ศูนย์ ไม่ถึงหนึ่งอ่ะผิด สี่บวกหนึ่งได้ห้าบวกห้าได้ศูนย์ ศูนย์ได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง เข้าที่เก้า วันนี้เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกเก้าได้เจ็ด แปด เก้ามาที่เก้า และงวดนี้พี่น้องครับ มาล่างสองงวดแล้วนะงวดนี้ผมว่ามันจะขึ้นบนนะ ห้าบวกหนึ่งเป็นหกโอ้ยห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดครับได้สิบเอ็ดก็คือ สิบเอ็ดก็คือศูนย์ หนึ่ง สองมาผมจะเริ่มเขียนจากตรงนี้นะ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ครับ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง สองมาบวกเก้าก็จะเป็นหนึ่งครับเราจะได้หนึ่ง บวกอีกหนึ่งได้สองบวกอีกหนึ่งได้สาม เราจะได้หนึ่งสองสาม อ่ะงวดต่อมาครับผมไล่ไปทีละสูตรนะ วันนี้เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด ได้เจ็ดบวกอีกหนึ่งได้แปด แปดบวกอีกหนึ่งได้เก้า และงวดปัจจุบันครับห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง บวกอีกหนึ่งได้สอง นี่ครับสูตรนี้ได้ ผมมั่นใจว่า ศูนย์ หนึ่ง สองอาจจะมาทั้งบนทั้งล่างด้วยงวดนี้จะมาไหม อย่างที่คาดการไหมกลับมาดูเลขหลักอีกสูตรหนึ่งครับผมให้ใช้พันบวกหน่วยบนคูณด้วยหก พันบวกหน่วยบนคูณด้วยหกนะ อย่างงวดนี้พันคือศูนย์ หกบวก ศูนย์บวกสามเป็นสามคูณด้วยหก หก สามสิบแปด แปดได้เจ็ดแปดเก้า มาที่ศูนย์แปด งวดต่อมาครับศูนย์บวกสองได้สอง หกคูณสองเป็นสิบสอง สองมาบวกเก้าได้หนึ่งบวกหนึ่งได้สองได้สาม ได้หนึ่งสองสามมาทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้พันคือเก้า สองคือหนึ่งจะเป็นหกคูณหนึ่งได้หกจะได้ห้าหกเจ็ดมาที่ห้า พันบวกหน่วยบนได้เก้า หก เก้า ห้าสิบสี่ได้สี่บวกเก้าได้สาม สี่ ห้ามาที่ห้าแปด และงวดนี้แปดบวกหกเป็นสิบสี่ มาบวกเก้า หนึ่ง หนึ่งจะได้สาม สี่ ห้ามาที่สี่ และงวดนี้ครับสองบวกสี่เป็นหก หก หก สาม สิบหก หกบวกเก้าได้ห้า หก เจ็ดมาทั้งห้าและหกและงวดสุดท้ายมาผมจะมาเอาเริ่มจากงวดนี้และจะมาชนให้พี่น้องดู หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สี่บวกเก้าได้สาม บวกหนึ่งได้สี่บวกหนึ่งได้ห้า ลืมคูณพี่น้องครับขออภัยครับ หกบวกแปดเป็นสิบสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ได้เหมือนกันโอเคครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ได้สาม สี่ ห้าเหมือนเดิมอ่ะโอเคครับมางวดต่อมาครับสองบวกสี่เป็นหก หกคูณหกได้สามสิบหกก็จะได้ห้า หก เจ็ด และงวดต่อมาครับเก้าบวกหกเป็นสิบห้า หก ห้า สามสิบ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ผมจะเอามาชนเลขศูนย์กับหนึ่งเนี่ยพี่น้องครับผมว่ายังไงงวดนี้ศูนย์ หนึ่ง สอง ค่อนข้างที่จะชัวร์มากนะ ในความส่วนตัวของผมนะครับงวดนี้ศูนย์อ่ะตัวชนเลยครับทีนี้ ผมตั้งศูนย์ หนึ่ง สองเน้นที่ศูนย์กับหนึ่ง เนี่ยนะครับมันชนที่ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่ง สอง เก้าจะโผล่ไหม อีกสูตรหนึ่งพี่น้องครับที่ผมจะเอามาชนให้พี่น้องดู อีกสูตรหนึ่งที่จะมาชนคือพัน บวกหน่วยบนพี่น้องครับพันบวกหน่วยบนอย่างงวดนี้พันบวกหน่วยบน อ่ะถ้าเริ่มจากตรงนี้นะ พันบวกหน่วยบนบวกเก้าหนึ่ง ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกเก้าได้หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ได้หนึ่งกับสองมาสองวันนี้พันเก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งไปบวกเก้าได้ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งมาหนึ่ง พันบวกหน่วยบนสี่บวกห้าได้เก้า บวกเก้าได้แปด แปดบวกเก้า นี่นะครับพันบวกหน่วยบนบวกรหัสผมเขียนให้พี่น้องดูดีกว่าเผื่อพี่น้องอยากจะไปคำนวณเนาะ ผมจะใช้พัน หลักพันนะครับบวกหลักหน่วยบนนะ บวกเก้าหนึ่งนะครับ นี่สองตัวนะครับที่จะเอามาตัดจะเอามาตัดสูตรนี้ อ่ะเริ่มจากตรงนี้เหมือนกันเพราะสูตรนี้มันเริ่มจากตรงนี้เนาะ อ่ะถ้าผมจะย้อนขึ้นมาตรงนี้ พันบวกหน่วยบนศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกเก้าได้สองบวกหนึ่งได้สาม ได้สามกับสองมาสองพันบวกหน่วยบนพันบวก ศูนย์บวกสองได้สองสองบวกเก้าได้หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง มาสอง สี่บวกห้าได้เก้าเก้าบวกเก้าได้แปดบวกหนึ่งได้เก้ามาแปดกับเก้า และงวดนี้ครับสองบวกสี่ได้หก หกบวกเก้าได้ห้าบวกหนึ่งได้หกมาห้ากับหกในสองตัวนี้มาห้ากับหก อ่ะผมจะตั้งตัวนี้ลงมาก่อนนะทีนี้พี่น้องครับตัวนี้มันได้เก้าศูนย์หนึ่ง มันชนแล้วแหละ เก้า ศูนย์ หนึ่ง บังเอิญมันมาชนที่ศูนย์พี่น้องครับผมเลยเอาสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะมาตัดให้พี่น้อง มาดูครับพัน เริ่มจากตรงนี้ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกเก้าได้แปด ผมใช้ปากกาแดงนะครับตัวนี้จะได้แตกต่างมั่ง เก้าบวกเก้าได้แปด บวกอีกหนึ่งได้เก้านะครับพี่น้องมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าขยับมาตรงนี้มันก็จะหลุดตรงนี้ แปดบวกหนึ่งได้เก้าครับ เราได้วิ่งแปดกับเก้า มาดูงวดต่อมาครับ หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สี่บวกเก้าได้สาม บวกหนึ่งได้สี่ สองบวกสี่ได้หก หกบวกเก้าได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก ก็จะมาใส่ตรงนี้คือห้ากับหกพี่น้องครับ นี่นะ ถ้าเรายืนสองสูตรนี้ชนกันที่ศูนย์กับหนึ่งพี่น้องครับเราจะได้ที่ศูนย์กับหนึ่งเป็นตัวเน้นนะศูนย์กับหนึ่งไว้ มาผมจับคู่ชุดแล้วนะทีนี้ อ่ะผมยกตัวนี้ออกแล้ว ผมจะยืนที่ศูนย์กับหนึ่ง ถ้าศูนย์มาพี่น้องครับตัวที่จะได้ก็คือศูนย์ห้า ห้าศูนย์ ศูนย์หก หกศูนย์ ถ้าหนึ่งมาก็จะหนึ่งห้า ห้าหนึ่ง หนึ่งหก หกหนึ่ง ส่วนสองนี้ ผมจะไล่ชนหมดเลยนะ สองนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมาบนไหมหรือ ตัวไหนอ่ะมันก็อยู่ในภาพรวมนะครับแต่ตัวที่เน้นเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ผมว่ามันน่าจะมาทั้งบนทั้งล่างแหละงวดนี้ในชุดนี้ ก็จะได้สองเก้า เก้าสอง สองห้า ห้าสอง สองหก หกสอง แค่เนี้ย สองหนึ่งอ่ะใส่เข้าไปมั่ง สองหนึ่ง หนึ่งสอง หลักร้อย ในนี้ผมจะคัดตัวที่เด่นที่สุดนะครับพี่น้องครับ หนึ่งหก ศูนย์หก หนึ่งหก ศูนย์หกหกศูนย์ อ่ะสี่ตัวนี้ผมจะจับคู่ชุดสามตัวบนนะครับพี่น้องครับทีนี้ ผมจะจับคู่ชุดสามตัวบน เก้ากับสามจะต้องมาหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นในนี้มันไม่มีเก้ากับสาม ผมจะเอาเก้าตัวนี้เป็นหลักร้อย จะได้เก้าศูนย์หก เก้าหกศูนย์ เก้าศูนย์หก เก้าหกศูนย์ เก้าหนึ่งหก เก้าหกหนึ่ง เก้าหนึ่งห้า เก้าห้าหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า เก้าห้าศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์ ครบ มาครับตัวนี้จะเด่นที่สุดก็จะเป็นเก้าหนึ่งหก เก้าหกหนึ่ง เก้าศูนย์หก เก้าหกศูนย์ ตัวนี้แถมเก้าห้าตัวหนึ่งพี่น้องครับเก้าห้าห้าเก้า แต่เด่นในสี่ตัวนี้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสอง ฝั่งหนึ่งมีศูนย์หนึ่งสอง ตัววิ่งผมจะให้วิ่งที่ ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ผมจะให้วิ่งที่ศูนย์กับหนึ่ง วิ่งที่ศูนย์กับหนึ่ง ตัวชนศูนย์กับหนึ่งคือห้าหก ชนที่ห้าหกตัวนี้เนี่ยพี่น้องครับห้ากับหก ตัวเลขที่หายไปจากในชุดนี้คือเก้ากับสามมันจะมีเลขอยู่สองกลุ่มสามกลุ่มพี่น้องครับกลุ่มหนึ่งคือศูนย์ หนึ่ง สองกลุ่มหนึ่งคือห้า สี่ ห้า หกและสูตรกลุ่มหนึ่งจะเป็น เป็นเก้า สาม อ่ะมันหายสามไป ในนี้ มาสรุปเด่นก็จะได้อยู่สี่หางนี้พี่น้องครับวันนี้ ผมให้สี่หางนี้แหละมาลุ้นกันเย็นนี้ครับ สามตัวบนก็เก้าหนึ่งหก เก้าหกศูนย์ เก้าศูนย์หก ฝากไว้สี่หางนี้พี่น้องครับลุ้นกันสองทุ่มครึ่งวันนี้ครับ ผมจะทำสถิติสถิติผิดสามงวดได้ไหม อ่ะ ท้ายสุดแล้วครับตัวเด่นที่สุดตามนี้ครับศูนย์ หก หก ศูนย์ หนึ่ง หก หก หนึ่งจะมาตัวไหน ลุ้นกันเย็นนี้ครับมาพี่น้องครับท้ายสุดแล้วครับ ก่อนจะจากกันผมลุงธัชพี่น้องครับขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยดีตลอดมาขอบพระคุณมากๆครับคลิปต่อไปที่ผมจะลงจะผมจะเอาแต้มสามตัวบนไปตัดเลข สิบหน่วยที่ลงไว้แล้วนะครับหกประตูนะ เราได้เลขสามตัวตรงไว้แล้วทีนี้จะเอาแต้มไปตัดฝากไว้ด้วยครับคือคลิปต่อไปในช่อง เลขไทยครับวันนี้พอแค่นี้โชคดีจงเป็นของพี่น้องทุกคนครับวันนี้สวัสดีครับ